สวัสดีครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 1611 พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงแต้มคะแนน 1633 ครับ สีขาวนะครับ ขยายม้ามาริมกระดานครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงเดินม้าเทียม สีขาวจึงปูสามเบี้ยครับ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขยับขุน ม้าขาวครับเดินขึ้นมา ขุนสีแดงหลบขึ้นไป โคนสีขาวครับขยับมาหลังเม็ด เรือขยับมาไว้หลังโคน ขุนขาวครับขยับเข้าวัง ฝั่งสีแดงเดินเรือคู่กดขุน สีขาวทำเรือคู่ริมกระดาน ขุนสีแดงหลบชิดริม เบี้ยขาวทิ่มลงมานะครับ ฝั่งสีแดงขยายเรือไว้หลังโคน สีขาวกินออกริมเลยนะครับผม ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเข้าไป สีขาวเดินโคนมาสมทบ เรือสีแดงชวนต่อเรือขาวทิ้ง เรือขาวไม่ต่อครับ ขยับหลบ เรือสีแดงจึงขยับมาช่วย เม็ดขาวครับ กดดันพื้นที่ สีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้าไปไล่ สีขาวไม่สนครับ เดินเม็ดมาตีรุก ขุนสีแดงขยับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสูงครับ ฝั่งสีแดงเดินโคนมาช่วยขุน ม้าขาวถอยกลับไปตั้งหลัก ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวครับผมใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้ม้ากินโคนครับ เรือสีแดงกินตัดม้า โคนขาวถอยไปผูกโคน สีแดงครับกินตัดแนวเบี้ย สีขาวก็กินเข้ามาครับ สีแดงซ้อนเรือ สีขาวเอาม้าเข้ามาสมทบ สีแดงรีบเอาขุนออก เรือขาวขยับมาไว้หน้าเบี้ย ม้าสีแดงลุยขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ยหลบ ม้าสีแดงจึงตีรุก ขุนขาวชิดม้าครับ ม้าแดงถอยมาให้เบี้ยผูก เรือขาวจึงผูกโคนไว้ เรือสีแดงเดินมากดขุนขาว สีขาวจึงใช้เรือครับมาซ้อน ฝั่งสีแดงเปิดรุก ขุนขาวขยับไปหน้าม้า โคนสีแดงครับขยับขึ้น สีขาวครับถอยม้ากลับไปป้องกัน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวหมุนม้านะครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวกินเบี้ย สีแดงจึงยืดเรือออกไปริมกระดาน สีขาวครับขยับม้า ฝั่งสีแดงจึงมีโอกาสตีรุก สีขาวหลบเข้าด้านใน และสีแดง ตีรุกจน